ไอ โทรศัพท์มึงดัง
ไหน ขอเข้าห้องน้ำหน่อยดิ กูอยากแปรงฟัน
มึงรับโทรศัพท์ก่อน กูหนวกหู
โทรศัพท์กูไปวางไว้ไหนวะ
ก็อยู่แถวๆนี้แหละ ยินมันสั่นๆน่ะ วะ มึง คึกคักแต่เช้าเลยนะเนี่ย
เหมือนมึงไง
กูปวดฉี่ต่างหาก ใครเขาจะบ้าการแบบมึงอะ กูรู้แล้ว ว่าโทรศัพท์มึงอยู่ไหน ปล่อยกูก่อน เดี๋ยวกูไปเอา
ไม่ปล่อย
ปล่อยกูก่อน ปล่อยกูก่อน เดี๋ยวไปหยิบให้
ไม่ต้องกูหยิบเอง
จอม ใครวะ
จอมเหรอ